ผมนายสุนทร เชาว์กิจค้า สมาชิกรัฐสภาหมายเลขหนึ่งเจ็ดสามจากจังหวัดกระบี่ครับ ขออนุญาตอภิปรายร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการที่สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงสี่อำเภอในจังหวัดสงขลาประกอบด้วยอำเภอนาทวีอำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอจะนะ มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปี เกิดความสูญเสียต่อชีวิตประชาชนในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐและผู้ก่อเหตุความรุนแรงเป็นจำนวนมาก ภาครัฐต้องทุ่มเทและสูญเสียงบประมาณจำนวนมากไปกับการแก้ไข แต่การสูญเสียในเชิงงบประมาณนั้น ไม่เสียดายเท่ากับการสูญเสียชีวิตประชาชนในพื้นที่ และปัญหาดังกล่าวได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงและกว้างขวางต่อการดำรงชีวิตอย่างปกติสุขของประชาชน ภาวะการผลิตหดตัวเนื่องจากประชาชนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ ทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจ ในพื้นที่และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ท่านประธานครับ การแก้ไขปัญหาของภาครัฐแต่เดิมมีโครงสร้างที่ยึดโยงกับประชาชนพื้นถิ่น เข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาโดยกำหนดให้มีสภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ ที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งไม่เกิน สี่สิบเก้า คน ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดละหนึ่งคน ผู้แทน กำนันและผู้ใหญ่บ้านจังหวัดละหนึ่งคน สาม ผู้แทนกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามประจำมัสยิด จังหวัดละหนึ่งคน ผู้แทนเจ้าอาวาสในพระพุทธศาสนาจังหวัดละหนึ่งคนและผู้แทนศาสนาอื่น จำนวนอีกหนึ่งคน สี่ ผู้แทนซึ่งมีความรู้ความเข้าใจ ในการพัฒนาสังคมภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดละหนึ่งคน ห้า ผู้แทนผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาตามกฎหมาย ว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติจังหวัดละหนึ่งคน ผู้แทนสถาบันศึกษาปน ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยสถาบันศึกษาปนจำนวนหนึ่งคน และผู้แทนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาจำนวนหนึ่งคน หก ผู้แทนกลุ่มสตรีจังหวัดละหนึ่งคน เจ็ด ผู้แทนหอการค้าจังหวัดและสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจเป็นอย่างดีในด้านเศรษฐกิจพาณิชย์อุตสาหกรรมแรงงานหรือเกษตรกรรมจังหวัดละหนึ่งคน แปด ผู้แทนสื่อมวลชนในกิจการหนังสือพิมพ์กิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หนึ่งคน เก้า ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นซึ่งไม่ใช่ข้าราชการหรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐจำนวนไม่เกินห้าคน ดังนั้น จะเห็นได้ว่าโครงสร้างของสภาที่ปรึกษาและการบริหารการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น จะประกอบด้วยบุคลากรที่มีจากพื้นถิ่น ย่อมเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี และมีหน้าที่ดังที่ปรากฏในมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติแห่งการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เช่นการให้ความเห็นในนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติจัดทำหรือปรับปรุง เพื่อเสนอสภาความมั่นคงแห่งชาติพิจารณา ตรวจสอบและประเมินการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และแสวงหาข้อเท็จจริงข้อมูลข่าวสารหรือข้อคิดเห็น จากแหล่งใดๆเพื่อใช้ประกอบการดำเนินงาน ต่อมานะครับ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้มีคำสั่งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการกำหนดหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยให้มีคณะกรรมการที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยกรรมการจำนวนไม่เกิน หกสิบ ท่าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญ หรือมีผลงานเป็นที่ยอมรับในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์แก่การบริหาร และการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยการพิจารณาร่วมกันของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และศูนย์บริการ ศูนย์บริการ บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวนไม่เกิน สี่สิบห้า คน จำนวน สี่สิบห้า คนนี้โดยไม่ได้ระบุว่ามาจากส่วนใดบ้างนะครับ สอง ผู้ซึ่งได้รับการเสนอชื่อจากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดสตูล และจังหวัดสงขลาจังหวัดละไม่เกินสองคน สาม ผู้ทรงคุณวุฒิอื่นไม่เกินห้าคน ซึ่งเมื่อพิจารณาจากโครงสร้างแล้วคำสั่งของคสช.จะตัดขาดการยึดโยงกับประชาชนในพื้นที่ ด้วยกลไกและอำนาจหน้าที่เช่นนี้ ไม่ได้สะท้อนความเป็นตัวแทนและหลักการมีส่วนร่วมของ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อีกทั้ง ยังมีบทบาทและอำนาจหน้าที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์และความจำเป็นต่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยโครงสร้างสภาที่ปรึกษา ซึ่งมีที่มาจากบุคคลในพื้นถิ่นเป็นหลักสำคัญ จึงเป็นกลไกในการมี ส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้ แต่เมื่อคำสั่งคสช.ที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดไว้เช่นนี้ การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพื้นที่ของตนตัวเองของคนในพื้นที่ย่อมถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง และคำสั่งดังกล่าวยังเพิ่มบทบาทให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกรมนนะครับมีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือศูนย์ อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบตนะครับและส่วนราชการพลเรือนอื่น ทั้งยังขยายบทบาทและอำนาจหน้าที่ ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่เกี่ยวข้องกับภารกิจการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทำให้เกิดอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหา การบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งกระทบต่อกระบวนการสร้างสันติภาพในชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับ ผมจึงมีความเห็นว่าการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ เป็นปัญหาที่สมควรให้ความเข้าใจ จึงจำเป็นต้องมีบุคลากรที่เข้าใจและเข้าถึงอย่างแท้จริง ที่จะประสานสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ และในอนาคตใกล้นี้ วุฒิสภาเราควรจะให้ความสำคัญในการศึกษา เพื่อให้เข้าถึงแก่นแท้ของปัญหา และนำเสนอรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขต่อไป เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจ ที่รัฐบาลจะคืนอำนาจการมีส่วนร่วมให้ประชาชน และสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นได้จริง โดยให้สภาที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตามพระราชบัญญัติการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามกลับมาทำหน้าที่ตามเดิม เนื่องจากคณะกรรมการ ที่ปรึกษาการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ตั้งขึ้นตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังกล่าว ไม่มีผู้แทนจากประชาชน จึงไม่มีความชอบธรรมในการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้และยังสร้างความขัดแย้งให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงเห็นเป็นเหตุสมควรให้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวขอบคุณครับ